Honda BigWing Thonburi One Day Trip ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปออก One Day Trip กันนะครับผมก็สวัสดีจานบอยด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
จานบอยครับวันนี้เนี่ยจานบอยจะพา เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ ไป ออกทริปวันนี้ใช่ไหมครับ
เอาคลิปวันนี้ครับ
อ่าไปไหนไปไหนบ้างครับเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เพราะว่า วันนี้เราจะเดินทางไกลมากครับจากที่วินธนบุรี เราเราจะไปที่เฮียนทะเล
ครับผม
แต่ว่า
<laughs> โอ้
แต่ว่าทริปนี้นะถือ
ไปสักไกลเลยนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นทริปที่เราวิ่งระยะทางไม่ไกลแต่ว่าครอบคลุมสามจังหวัด
อ่า
ก็เป็นทริปที่น่าสนใจครับ
น่าสนใจจริงๆครับโอเคครับจานบอยขอบคุณมากนะครับนี่ครับผมก็จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย อีกหนึ่งคันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถของพี่ๆมาแชลพี่ๆสตาฟของเรานั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือรถของพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คเนี่ยก็คือขี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ครับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้ก็มากับท่อ Akrapovic นะครับผมและนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโอ้โหเมื่อกี้ผมโดนยัด ผมโดนยัดเข้าหนมน้า นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวขบวนพาเหรดที่เอ้ยไม่ใช่ได้เตรียมไว้นะครับผมตอนช่วงเช้าที่จะไปออก one day trip กันวันนี้ อันนี้ก็แก๊งสามเทพนะฮะอ่า ดูคันนี้ต่อเลยนะครับเราไม่ไปกันช้านะสำหรับคนเนี่ยก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับผมว่าคือรถคันนี้เนี่ยมันคือรถรุ่นอะไร ทำไมเราไม่ค่อยเห็นกันเลยคือ Hornet เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับผม มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่ารถมันมีค่อนข้างน้อย โอเคก็ เดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าในระหว่างวันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เจอกันครับ สวัสดีทีมพี่ๆมาแชลด้วยนะครับเออเราถามใครก่อนดีนะเออพี่ครับแล้ววันนี้เรามีแผนยังไงบ้างครับในการขับ <laughs> ขับครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นพี่ๆมาแชลมืออาชีพนะครับผมก็พาพวกเราออกมาหลายทริปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ฝากตัวรบกวนด้วยนะครับโอเคเฮ้ยช่างปาล์มสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าวัดนะครับผมกับเน็ตสุดหล่อกับข้าวเหนียวหมูสุดเท่ของเขานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปแบบชิลๆแบบเกิบๆเลยนะครับผม กินข้าวเหนียวหมูนะฮะ
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
อ๋อใช่ครับถ่ายตลอดเวลาเลยครับ
ไปไปตัดต่อก่อนนะ
<laughs> เอาได้ รับทราบพี่ นะครับก็มาชาวบ้านนะครับผมสวัสดีครับ เขามีชาวบ้านนะครับผมก็มาตั้งของขายขาย ขายของช่วงเช้าผม ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป๊ปซี่น้ำตาลสดนะคะ
ได้ครับผมซื้อแน่นอนครับ
ไม่ไม่นั่งเหรอเขาเตรียมเก้าอี้แล้วตัวหนึ่ง
อ่า ตอนนี้นะครับผมอ่าซื้อแน่นอนแต่ว่าคนอื่นซื้อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ล้อเล่นฮะเดี๋ยวผมกลับมาซื้อนะครับ ได้ครับผม
มันเชื่อไหมนี่มันเป็นป้อน
เอ้ยงั้นผมไม่เอาครับเป๊ปซี่เป๊ปซี่ก่อนเลยครับ เติมแข็งครับ ฮะ ครับได้ครับ โอเคตอนนี้เราก็ แวะจุดเติมเสบียงกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่มีแรงเอา
กระเป๋าตังค์เท่ป่ะ
โอ้สุดเท่เลยพี่ นี่
บ่งบอกถึงความแก่นะ
<laughs> ไม่หรอกวินเทจไงพี่
ไม่มีอยู่คนเดียวไม่ได้ไป
ครับขอบคุณครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้เสบียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า หลังจากที่เราเดินเข้ามาตรงหน้าประตูนะครับเราก็จะเจอกับระฆังนะครับเอาไว้ปลุกไก่ตอนเช้านะครับผม ก็ปลุกว่าเฮ้ย
มาเฟิร์มแวร์ใหม่อะไรตอนนี้วะเนี่ย
เฮ้ยชิคเก้นคุง ตื่นมาออกไข่ได้แล้วนะอ๋อไม่ใช่นะครับทุกคนอ่าสวัสดีครับจานหมูสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยอย่าถ่ายเยอะพี่ผมไม่ใช่ดารา
เว็บฟิวแฟร์ปิดไปเลยพวกมึงอ่ะ
<laughs> อะไรนะ
เว็บฟิวแฟร์ปิดพ่อเน็ตรู้ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แม่งเล่นเด็กต่ำกว่าเฮ้ยถืออะไรเยอะแยะไม่เห็นช่วยถ่ายเลย
ฮะ
อะไรมึงเนี่ย
นี่ไง
ถ่ายอยู่
วันนี้มันเป็นแบบไอ้นี่
สั่นชิบหายอ่ะ
มันเป็นมันเป็นคอนเซปต์นี่พี่คลิป vlog reality
เอานี่ถืออันนึงเรียลตี้แน่นอน
เพราะ พี่พี่รู้ป่ะว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมถึงเลือกทำคลิปแบบนี้ เพราะว่าผมอยากให้
หัวโขก
คนที่เข้ามาดูเขาได้รู้จักพวกเราจริงๆฮะ
ระฆังดีต้องตีดัง ระฆังดังต้องตีดี
ก็เนี่ยแหละครับก็แต่ละคนก็จะ
เอ อ
<laughs> ก็แต่ละคนจะเป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> ความรู้ครับถ้าเกิดเจออะไรที่สกปรกก็ นี่ครับน้ำเกลือเอามาล้างแผลได้แต่น้ำเกลือนี่ดำปี๋เลยฮะ
นี่อัดคลิปอัดคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
อ๋ออันนี้อัดคลิปครับเป็นเรียลลิตี้ พี่จองคาแลน
โอ้โหที่พี่จองเวรมา
ถ่ายรูปให้ก่อนถ่ายรูปให้กูก่อน
เน็ต เขาไม่เอามอเตอร์ไซค์เข้ามากันอ่ะ
ครับ พื้นมันเป็นพื้นไม้ไผ่อะ
ทำไม
มันทรุด
รถบ้าอะไร
ก็หลวงพ่อเขาบอก
เชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อไม่หลวงพ่อจบอะไร
ก็มันเซแล้ววันที่
หลวงพ่อจบอะไร โยธาป่ะวิศวะก่อสร้าง
เดี๋ยวช่างเขาคือ อ่าโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ลูกค้าของเราเนี่ยก็ได้เข้ามานั่งประจำโต๊ะอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปที่คาเฟ่นะครับตัวเงินตัวทองคาเฟ่กันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็
อ่าเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับอ่าเดินตามผมมาทางนี้นะครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ
มาถึง คาเฟ่
เดินขึ้นมาข้างบนนะ
เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเงินตัวทองคาเฟ่นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรอบๆนะครับผมอ่ากับบรรยากาศที่
อ่าเชิญเลยครับ
exclusive อยู่ข้างหลังข้างหน้าเลยพี่
เอาแล้วไปไปทำไมอ่ะ
ก็วางไว้ให้อะจะดิ
เขาให้ถ่ายตรงนี้
ไม่เอ